ขอบคุณหลายๆครับผมนะ เข้ามาเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยจ้ะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเลยนะครับ เข้ามาเลยจ้ะทุกคน ทุกคนเข้ามาเลยนะครับทุกคนเข้ามาเลย พรุ่งนี้แตกสามตัวตรงแมนนะครับใช่ที่สุด นะครับที่สุดเลย ใช่เลยครับงวดนี้ปังปังจ้าเลขทูบอัดสามใบแล้วจ้าครับผมมาเต็มที่เลยนะครับ ฝากแชร์ด้วยจ้าฝากแชร์ด้วยท่านใดยังไม่แชร์นะครับผู้ใดบ่แชร์พี่น้อง ผมวันว่า ผมวันว่าสิได้สิได้บ่ค่อยหลาย <laughs> นะได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะเนาะได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะเท่าคนที่แชร์นะครับ <laughs> อ่ะเข้ามาครับเข้ามาใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์นะครับแชร์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะครับที่ส่งตรงมาจากทุกคนนะครับ อ่า ไม้ค่ะสวัสดีครับคุณไม้ สวัสดีครับ ได้ลาวยี่สิบบาทค่ะนะครับได้หน่อยได้หลายพี่น้องได้หน่อยได้หลายโอ้ยยี่สิบก็บ่แม่นหน่อยเด้ ยี่สิบไม่น้อยนะครับนะ ถ้าได้ตัวเจาะไม่น้อยนะครับตัวรูดก็ได้ไม่น้อยนะนะครับ อ่าได้บ่หน่อยเด้นะครับยี่สิบอ่ะยี่สิบได้ไม่น้อยนะครับนะก็ดีใจด้วยนะ นะได้ห้าบาทสิบบาทก็ได้หลายแล้วก็ถือว่าได้หลายนะครับนะสำหรับ ผู้ที่เล่นนะครับบางคนเล่นเยอะได้เยอะนะครับเล่นน้อยได้น้อยจ้ะนะครับตามงบเลยนะครับตามงบประมาณของแต่ละคน นะครับเพราะฉะนั้นผมบ่สามารถนะครับไม่สามารถรู้ได้นะว่าใครได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็บ่สามารถเฮ็ดให้ทุกคน ได้เหมือนกันทุกคนนะครับนะผมถึงบอกนะครับว่า ต่อให้จะมาเอาแนวทางในที่ที่เดียวกันนะครับ บางคนก็อาจจะได้นะครับบางคนก็อาจจะถูก อีกบางคนก็อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยนะ เลขซองวันนี้นะอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับเลขซองวันนี้มันจะเป็น ชุดสรุปนะครับเป็นชุดสรุปเลขที่ผมได้ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับเลขทั้งหมดจะอยู่ในซองนี้จ้ะ เลขทั้งหมดจะอยู่ในซองนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขระวัง นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขตัวเปิดเลขก่อนอั้น เลขก่อนดังอ่าแล้วก็เลขระวัง นะครับ นะจะอยู่ในนี้ครับรวมถึงเลขหมัดเดียวสามตัวเลขซองนะครับอยู่ในนี้ เกือบทั้งหมดครับเกือบทั้งหมดที่ เลขที่ผมได้ปล่อยมานะครับเกือบทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะครับนะ เว้นแต่เลขชุดเดียวนะครับชุดเดียวคือเลขสายด่วนนะครับที่ทุกคนต้องเข้าไปในกลุ่มไปรอรับในกลุ่ม คืนนี้สี่ทุ่มนะครับเจอกันนะ <laughs> ถ้าใครนอนดึกไม่ต้องรอก็ได้นะครับเออไม่ไม่ต้องละไม่ไม่ต้องรอก็ได้ตื่นมาพรุ่งนี้เช้า ค่อยเอาไปค่อยไปดูในกลุ่มนะอันนี้คือง่ายง่ายที่สุดเลย อาจจะดึกนะครับอาจจะดึกนะ ชอบจัดได้เลยนะครับโอ้ ซ่องผมคือผู้ให้แท้ ซ่องผมเนี่ย อ่ะ สีกซ่องมูลเอเลียพี่น้องนะครับอ่ะ เลขซองนะครับเลขซอง งวดประจำสิบหกธันวาสองห้าหกสี่นะครับสีกซ่อง ผู้หายผู้หายพี่น้อง <laughs> สีกซ่องมูลเอเลียนะครับอ่ะ นะครับเลขซองงวดประจำวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกสี่นะครับ งวดก่อน หมัดเดียวก็แตก นะครับงวดก่อนหมัดเดียวแตกใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับพิมพ์ขึ้นมา เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะน่ะ นะครับ เอฟ ซี ตัวแท้พี่น้องนะครับ แมน นะครับ ปีก่อนนะปีก่อนก่อนปีใหม่นะครับหมัดเดียวแตกนะครับผมแตกมาผมแตกมาประมาณนี้แหละนะมีแต่ตัวหนักๆเข้ามามีแต่ตัวหนักๆประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็มาแตกเลขสามตัว ประมาณงวดที่สามมั้งงวดที่สามหรือหรืองวดที่สี่นี่แหละนะมาแตกเลขสามตัวนะครับ พอพอแตกเลขสามตัวคือจังคือจังใส่อ่า คือจังใส่ดวงเมื่อนี่แหละพี่น้องนะครับพอแตกสามตัวชุดชุดนั้นเสร็จนะ ไม่เข้าไม่เข้าต่อเนื่องกันสี่งวดติด คิดเบิ่งนะครับสามตัวสามตัวแตกอ่ะสามตัวตรงแตกตอนตอนปีใหม่ตอนขึ้นปีใหม่ แล้วก็ไม่เข้าอีกเลยสี่งวดติดนะครับ คือคล้ายๆว่า คือดวงเราตอนมันขึ้นอ่ะ คือมันขึ้นจริงๆนะครับคือมันขึ้นแบบโอ้พี่น้องนะครับ สามตัวชุดเดียวน่ะมันแตกได้ไง <laughs> นะครับเนาะ อ่ะ ประเดิมด้วยตัวฟันนะครับ เลขซองรัฐบาลงวดนี้นะครับขออนุญาตนะครับฟันตัวนี้นะ อ่ะ เลขซองนะครับฟันแปดครับผม รัฐบาลงวดสิบหกธันวาสองห้าหกสี่นะครับ ฟันแปดครับ อ่าฟันแปดจ้า ฟันแปดนะครับตัวเจาะนะครับชุดตัวเจาะแปดเจ็ดแปดสาม ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเลขระวัง เลขก่อนอั้น เลขตัวเปิด เป็นตัวไหนเดี๋ยวผมเปิดเสร็จเดี๋ยวจะ วงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะวงให้ดูนะครับว่า คู่นี้ตัวเปิดหรือคู่นี้ตัวระวังนะครับเดี๋ยวผมจะ วงให้ดูเดี๋ยวจะพูดอีกทีนะเดี๋ยวจะพูดอีกทีครับ ตัวฟันนะครับฟันแปดนะ รัฐบาลงวดสิบหกธันวาสองห้าหกสี่นะครับฟันแปดครับชอบแปดอะไรพิมพ์ขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเป็นแปดเจ็ดแปดสาม นะเอาที่ทุกคนชอบ อ่ะสำหรับท่านใดที่ง่วงแล้วนะครับขอให้ฝันดีครับ ฝันดีนะครับฝันดีฝันเอาโชคเอาลาภมือสุดท้ายนะครับฝันเอาโชคเอาลาภนะครับได้เลขตัวใดก็ อย่าลืมนะครับนะ เล่นเล่นได้นะอย่าลืมตามเลขตัวเองด้วยนะครับมือนี้มือสุดท้าย ถ้าใครฝันเนี่ยนะครับส่วนมากจะฝันแม่นวันนี้แหละ นะครับนะเออสำหรับท่านใดที่รอรอนอนพร้อมกันนะครับนะ ผู้ใดฐานนอนพร้อมกันก็นะครับเออ นะครับแห้งสิปังแห้งสิมานพี่น้องนะครับอ่ะ ต่อไปครับชุดตัวกันจ้ะ ชุดตัวกันเก้าครับผม <coughs> แปดเก้าเก้าแปดครับโอ้ยพี่น้องเลขสูงลิบเลย งวดนี้บอกนะครับ <laughs> งวดนี้บอกเลยนะ เป็นเลขที่แบบสูงที่สุดที่ผมเคยให้มาเลยนะ เลขสูงไหมพี่น้องนะครับงวดนี้เป็นอะไรไม่รู้นะมาเลขสูงหมดเลย นะครับมาเลขสูงหมดเลยนะครับ มาเลขสูงหมด <coughs> นะครับอ่ะ ฟันอ่าฟันแปดนะครับกันเก้าตัวเจาะนะครับเก้าสามเก้าเจ็ดครับตัวไหนซื้อได้ซื้อครับ ตัวไหน ตัวไหน สิว่าจังไหนล่ะตัวไหนหาซื้อไม่ได้ก็ ก็ปล่อย <laughs> ก็ปล่อยมันไปพี่น้องนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นไปมันเป็นไปได้ยากนะครับที่เราจะหลีกเลี่ยงเลขที่มันดัง นะครับนะมันเป็นไปได้ยากมากผมอันนี้ผมพยายามที่สุดแล้วนะพยายามหลีกเลี่ยงเลขที่มันแบบ อ่ามันดังแล้วนะครับ อ่ะแปดเจ็ดผมปล่อยไป แปดเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะครับแปดเจ็ดนี่แหละตัวเปิดเลย นะครับแปดเจ็ดตัวเปิดเลยครับใครที่ติดตามผมอ่ะคือเขาเขาได้ไปหลายใบแล้วนะครับเขาได้ไปหลายใบแล้วถ้าใครติดตามผมดีๆอ่ะแปดเจ็ดเป็นตัวเปิดเลยนะครับนะ คือเลขออกประมาณ เลขออกได้ประมาณสาม สามสี่วันน่ะนะครับผมเปิดเลยนะครับแปดเจ็ดนะตัวเปิดอ่ะต่อไปนะครับ <coughs> ผู้ใดนี่ ชอบจ้าโดนใจโอเคนะครับ อ่ะต่อไปเลขหมัดเดียวครับ ต่อไปหมัดเดียว หมัดเดียว ห้าสามสามห้าครับ ครับ คือนะครับส่วนมาก ห้าสามสามห้านะครับ อาจารย์คือเด็กหน่อยเลยนะครับ <laughs> กล้องนะครับกล้องมันเปลี่ยนคนโดยพี่น้อง กล้องมันเปลี่ยนคนนะ <laughs> เปิดแปดเจ็ดใช่ครับเปิดแปดเจ็ด <laughs> ตัวระวังแปดสามใช่ไหม ทุกคนเฉลยทุกคนเฉลยให้ผมหมดแล้ว <laughs> อ่ะหมัดเดียวนะครับห้าสามสามห้าครับดูกันเต็มๆ อ่ะหมัดเดียวห้าสามสามห้าครับ หมัดเดียวห้าสามสามห้า เล่นได้อันนะครับเล่นได้เล่นนะครับเล่นได้เล่นครับ นะต่อไปเลขสามตัวครับต่อไปเลขสามตัวอยู่ด้านล่างนะ อยู่ด้านล่างครับเลขสามตัวอยู่ด้านล่าง เบลอทำไมคือเบลอเนาะ หมัดเดียวห้าสามสามห้าครับ เอาเหรอ ห้าสามดังเหรอครับ ต่อไปครับเลขสามตัวอันนี้แหละที่หลายๆคนพลาดนะครับคิดว่าไม่มีใช่ไหมนะครับอันนี้แหละสามตัว สองแปดศูนย์ครับ สองแปดศูนย์เล่นได้เล่นจ้ะ อ่าเล่นได้เล่นครับไม่ชอบผ่านได้ครับ ไม่ชอบผ่านได้ทุกกรณีนะครับไม่มีใครบังคับ กันได้นะเรื่องพวกนี้นะครับผู้ใดบ่เชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่นะครับ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ แต่อย่าพิมพ์อย่างที่มันดูบ่ดีแค่นั้นล่ะพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับใครที่เชื่อหรือใครที่ชอบนะครับ นะสำหรับใครที่เชื่อหรือใครที่ชอบนะครับก็ แคปไว้นะครับ สองแปดศูนย์ครับสำหรับเลขสามตัว พี่พรจัดแปดศูนย์สองนะครับโอ้พี่พร ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกันมากเลยพี่พรนี่ครับได้ได้ นี่ครับชอบแปดสองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์นะทุกคน อ่าสองแปดศูนย์เลขสามตัวนะครับสองแปดศูนย์ครับ อ่าเลขซองนะครับเลขซองงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับฟันแปดตัวเจาะแปดเจ็ดแปดสาม ตัวกันนะครับ ฟันเก้าเอ่อตัวกันกันเก้านะครับตัวเจาะนะครับ เก้าสามเก้าเจ็ดหมัดเดียวห้าสามนะครับเลขสามตัวซองสองแปดศูนย์ครับ ตัดเล่นได้ตัดนะเลขสามตัวตัดเล่นได้ตัดครับผมเชื่อว่าถ้าตัดดีๆมันไม่มีเลขอั้นหรอก ไม่มีเลขดังด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเราตัดเล่นดีๆนะ หลายคนนะครับชอบตามเลขดัง ผมกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> มักตามเลขดังนะครับอันนี้พยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะ พยายามเลี่ยงเลยครับนะเลี่ยงเท่าที่เลี่ยงได้ครับสองแปดศูนย์ เลขสามตัวตามนี้เลยนะครับ อ่า เลขทูป อ่ะเดี๋ยวนับหนึ่งถึงห้าก่อนนะครับเดี๋ยวให้เลขทูปนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยโอเค เลขทูปนะครับผมจุดมาได้นะศูนย์ หนึ่งสี่ครับศูนย์หนึ่งสี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะบางคนเห็นเป็นเลขตัวอื่นนะครับ นะ แต่ส่วนมากนะครับส่วนมากเห็นเป็นเลขศูนย์หนึ่งสี่นี่แหละ ตาไพ่ตามั่นพี่น้องนะครับนะ อาจจะเห็นเป็นเลขตัวอื่นก็ได้นะครับ ใช่ไหมใช่ศูนย์หนึ่งสี่ไหมครับเลขทูปศูนย์หนึ่งสี่ไหมถ้าเห็นเป็นเลขตัวอื่นนะครับตีตีเป็นเลขตัวอื่นเล่นได้เลย แต่ถ้าเห็นเป็นเลขศูนย์หนึ่งสี่ก็ จัดได้ครับบางคนเห็นเป็นเลขศูนย์หนึ่งเก้า นะอันนี้บางคนนะครับบางคนเห็นเป็นเลขศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ขอ แคปไว้เลยนะครับอันนี้ก็แคปไว้ได้นะ อันนี้ก็แคปไว้ได้ครับ